โอเคครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ เออ ก็ตอนนี้ผมอู้งานไปเยอะนิดหน่อย เออ ก็ออกอาการอู้งาน โอเค ก็คือว่าวันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็จะมาถ่ายคลิป เรื่องวันวันของลีฟตอนไปโรงเรียน ชมกันเลยเย้ โอ้ไม่นะ นี่มันสายแล้วนะ นี่มันวันเปิดเทอมวันแรกของฉันนะอ๋อเป็นวันปฐมนิเทศซะด้วย ฉันจะไปทันไหมเนี่ย ตึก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  อุ้ยโอ้กระโดดลงมาด้วยความเร็วสูง เออ เออหน้าถลายอีกแล้วเอ้ย เราจะมาเล่นมุกตลกตอนนี้ไม่ได้นะ เราต้องรีบวิ่งไป โอเค ตอนนี้เราก็ถึงหน้าประตูโรงเรียนแล้ว ถึงเวลาเก๊กหล่ออีกนิดหน่อยแล้วค่อยเดินเข้าไปก็ได้ตามสบาย เฮ้ย ไม่นะ ประตูกำลังจะปิดแล้ว เราต้องรีบเข้าไป ฮ่า พวกเราเข้ามาได้สักที เสร็จแล้วเราก็ก้าวอย่างช้าๆเข้าสู่โรงเรียนอะ เอ้ย นี่มัน นี่มันอะไรฟะเนี่ย รีบประตูหนึ่ง ประตูสอง ประตูสาม ประตูสี่ ประตูห้า แล้วก็ประตูหกนะครับ จนกว่าจะเข้าถึงโรงเรียนได้ โอเค โอ้ย ประตูแค่ประตูสองก็โหดหนักแล้ว นี่มันประตูเข้าโรงเรียนจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แค่ขนาดแค่ประตูสามยังมีปลาฉลามกับ โอ้ ก็แค่ปลาฉลามมาแหละ อ๋อ ไม่นะ โดนงูไล่ โอ้ เครื่องบินปล่อยระเบิด โอเค ตอนนี้ก็ถึงประตูหกแล้ว ซึ่งประตูหกก็ผ่านไปแล้ว ขี้เกียจเขียนประตูหกนะครับ โอเค เอ๊ะ เข้ามาโรงเรียนแล้ว แต่นี่มัน เออ นี่มันคนละโรงเรียนนี่หว่าเออ เราเข้าผิดโรงเรียน